ผมเริ่มจากการปราศัยครั้งล่าสุดขออภัยล่าสุดนะครับผมรอเรือมาเลยนะฮะครั้งล่าสุดนะครับผมที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผม
อ่ะ
กับการที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับผมกลับมาที่ไทยเพื่อช่วยหาเสียงให้กับคุณเท้งเป็นนายกถล่มทลายนะครับผมโดยที่เมื่อวันอาทิตย์ก่อนครับผมวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เลยนะฮะพรรคประชาชนได้จัดเวทีปราศัยนะครับผมในชื่อว่าเชื่อในประชาชนแถบที่หน้าสามย่านมิตรทาวน์ครับผมและทันทีที่ก้าวขึ้นเวทีเสียงเชียร์ดังกระหึ่มครับโดยคุณพิธาได้กล่าวทักทายว่าผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาแล้วและกลับมาเพราะเหตุผลเดียวเท่านั้น นั่นก็คือชักชวนให้ทุกคนเลือกหมายเลข 46
ไม่ไปอยู่แล้ว
ส่งนายกเท้งเข้าทำเนียบรัฐบาล นะ
อ่า นะครับนี่ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาแล้วนะครับ โอ้แล้วพูดทีอยากให้น้ำขิงเขามากเลย
ประเดิมนะเหมือนมากโฟตอนนี้เหมือนมากๆ
<laughs> ทำไมอ่ะ ก็
ตอนนี้เสียงเหมือนมากๆเมื่อกี้เสียงเหมือนคุณพิธาชิบเป่งเลย
เอาก็ตอนนั้นเขาพูดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ก็ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับมาแล้ว และกลับมาเพราะเหตุผลเดียว เท่านั้นนั่นคือชักชวนทุกคนเลือกหมายเลข 46 ส่งนายกเท้งเข้าทำเนียบรัฐบาล และเสียงก็เฮ
เฮ้ อะอะไรเงี้ย
มายืนต่อหน้าประชาชนด้วยความคิดถึงด้วยความคุ้นเคยและมีเรื่องค้างคาที่ต้องชำระ และถึงแม้โด
โดน
นตัดสิทธิ์ ทางการเมืองไปแต่ไม่สามารถตัดความคิดถึงต่อประชาชนได้เฮ
เฮ้
้ ไม่นะจังหวะเหมือนคุณนั่งดูอ่ะ
<laughs> เออเหมือนดูจริงๆเนาะ
ไม่ดูนะไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูนะ
เออเออแต่ด้วยจังหวะประโยคนี่โอ้โหรู้เลยตรงว่าต้องเฮตรงไหนเนาะ
รู้เรารู้ไงเราแบบเรานั่งฟังมาก็เยอะเหมือนกันอะแต่ว่าเราไม่ได้ฟังนะวันนั้นอะ
เออ
เราทำงานไงเราก็ไม่ได้ฟังเราก็แบบแต่รู้จังหวะว่าประเทศตรงไหนอะ
เออ
มีความคิดเอาต่อนะมีความคิดถึงต่อคุณเท้งณัฐพงษ์ทนายแจมคุณแบงค์
เออ อ่ะ
ที่พัฒนาขึ้นทำเกินคาด บรรยากาศนี้คุ้นเคยกันเอง ใครกลัวไปข้างหลัง เอาความหวังไว้ข้างหน้า เฮ้
เฮ้ โอ้เฮอย่างเดียวเลย
ไอ้นี่ก็จะเฮอย่างเดียวเลย
เอาแต่ตอนนั้นมันต้องเฮแหละมันก็แบบโอ้โหมีแต่คนกิ๊กการตั้งแต่พี่ธานเดินขึ้นมาโอ้โหสื่อล้อมถ่ายรูปกันเต็มเลย กินทั้งเวทีอ่ะ
นะ โดยคุณพิธาครับผมยังได้ขอจับมือเดินไปข้างหน้าด้วยการทำให้การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสนุกไม่ได้มีความทุกข์อย่างที่เขาพยายามทำให้เป็นอยู่ตอนนี้
ฮะ
ก่อนเลือกตั้ง การเลือกตั้งก่อน เขาต้องการ14ล้านเสียงเป็นอันดับหนึ่ง ที่ระดับ2 40% แต่เขาไม่ยอมให้เราบริหารทั้งนี้ประชาชนจะยอมหรือไม่ประกาศ ให้ดังถึงทำเนียบรัฐบาล เราไม่ยอมอีกต่อไปและวิธีการเดียวที่จะทำแบบนั้นเราต้องชนะให้เยอะยิ่งใหญ่และชนะให้ยาวกว่าเดิม
เออเอ้ย
เฮ้
โอ้ย
ไม่เหนื่อยจริงๆเลย
อ๋อไม่รู้เห็นเขาจบประโยคแล้วเฮ้ยไว้ก่อน
เฮ้
โอ้ยบ้าบอ
ถามว่าจะชนะแค่ไหนเอาเป็นว่าให้พรรคอันดับสองไม่กล้าจัดตั้งรัฐบาลแข่งครับพี่น้อง
เออ
เลือกประชาชนให้ขาด เอาให้พรรคอันดับสองมันไม่กล้าตั้งรัฐบาลแข่งกับเรา
อ่า
ชนะครั้งนี้ต้องชนะอย่างยิ่งใหญ่
อ่า
ไม่มีสิทธิ์ขายเสียงให้สมศักดิ์ ไม่มีสิทธิ์ขายสิ ไม่ใช้สิทธิ์
ขายเสียง
ขายเสียงให้สมศักดิ์ศรีพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่เป็นต้นมาและชนะครั้งนี้ต้องชนะแบบยาวๆยาวแค่ไหนยาวขนาด พี่ต้อง อดีต
พี่น้องพี่
พี่น้องอดีตพี่ชายสองอนาคตใหม่กลับมาให้หมด
เอ้ยอ๋อพี่ต้องนำอดีตพี่ชายสองอนาคตใหม่กลับมาให้หมด
ต้องนำอดีต พี่ชายขออภัยนะครับผม
ขออภัยขออภัย นะ
แม่เพื่อนนะไอ้นี่ก็จะเฮอย่างเดียวเลย
โอ้ผมไม่รู้ <laughs> ผม
คุณ TQS นะครับผมบอกว่าในทวิตนะบอกว่าเฮเป็นสุขชาวบ้านเลยเอ้าก็จังหวะมันได้
จังหวะไม่ได้ ไม่สุด
นะแล้วคุณพิธาก็ยังย้ำเพิ่มเติมมาอีกนะครับว่า คนอย่างผมนั้น เย็นพอรอได้ตอนนี้โลกคือเวทีของผมไม่ใช่ที่นี่ปล่อยให้นายกเท้งสองสมัยเต็มๆไปเลย งานยากอันนี้ต้องให้น้องชายของผมเป็นคนทำ
อ่า
ส่วนอีก8ปี จะเพิ่มมาอีก8ล้านเสียง
อ่า
อันนั้นงานง่ายเดี๋ยวผมจะทำเอง
เอ้ย
แล้วก็เฮ้
ใช่ใช่อันนั้นเฮอันนั้นเฮ
เพราะตั้งคำถามว่าไม่รู้จะเหนี่ยวรั้งอนาคตไว้ทำไมเพราะ10ปีก็แป๊บเดียวเดี๋ยวธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุล อนาคตใหม่กลับมาและสมัยที่2ของนายกเท้งพิธา
อ่า
และชัยธวัฒน์ก้าวไกลกลับมาแบบฟูลทีมแน่นอน
เอ้
เฮ้
ย เนี่ยพูดไปเฮไปเหมือนดูของเขาปี้เลย <laughs> นะฮะ
ไม่ได้ดูนะย้ำก่อนไม่ได้ดูแต่รู้จังหวะแค่นี้
เออแล้วรู้ได้ยังไงอ่ะเออเราเก่งกันมากเลยอ่ะเนาะเอ้าแต่อธิบายอย่างนี้ก่อนทำไมคุณพิธาพูดแบบนี้ นะครับ10 ปีแป๊บเดียวใช่พรรคโดนยุบไปปีหนึ่งแล้วถูกไหมฮะ
ไม่เราต้องนับตั้งแต่อนาคตใหม่ก่อน
อ่ะ
อนาคตใหม่เนี่ยโดนยุบปี66
ไม่เอา 63อนาคตใหม่ปี 63
63 63ตอนเนี้ยอนาคตใหม่อ่ะที่เป็นฝั่งของคุณธนาธรฝั่งของคุณปิยบุตรเนี่ยเหลืออีก
อีก
69 71 72 73 4 ปี
4 ปีพอดี
ก็คืออีกหนึ่งสมัย
หนึ่งสมัย4 ปีพอดีนะครับถ้าไม่มีเหตุไปอื่นก่อนนะฮะ คือ4 ปีพอดีเด้ เดี๋ยวก็กลับมานะครับยกเว้นคุณช่อนี่โดนตลอดชีวิตไปแล้วนะฮะกลับมาไม่ได้
ใช่
ได้แค่ผู้ช่วยหาเสียงอย่างเดียว นะครับ ส่วนอีก8 ปีนะครับก็คือคุณพิธาก็กลับมาพอดี8 ปีกว่าๆนะก็อาจจะช่วงไล่ๆกันก็อาจจะพอดีดีแหละ
อืม นะ
นะครับ
แล้วก็ทางคุณพิธาก็ได้กล่าวต่อว่าขอส่งนายกเท้ง2สมัยหลังจากนั้นพิธานายชัยธวัฒน์ก้าวไกลจะกลับมาทันที เฮ้ เอาให้ใช้ยาวๆเฮ้
ไม่เฮทีขนาดนั้น
เอาล่ะ
เขาพูดทีเดียวเขาพูดทีเดียว
ให้ลูกสาวของผมกลับมาเลือกคนอย่างผม อยู่เป็นเย็นพอรอได้และสุดท้ายสิ่งที่อยากจะใช้เวทีนี้สื่อสารกับประชาชนกว่า
อ่ะ อ่า
25% ของจำนวน
อ่า
50 ล้านคนในประเทศนี้จะไปใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้เป็นเรื่องปกติแต่อยากสื่อสารว่า เข้าใจดี ต้นทุนในการใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มันมีต้นทุนต้องปิดร้านอาหารปิดร้านโรตีลางานกลับต่างจังหวัดไม่ทันกลับต่างประเทศไม่ได้ แต่การเลือกตั้งสำคัญกว่า ครั้งนี้ไม่มีสวแล้ว 25% คือ 12 ล้านคน ไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้งมา ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้งมาก่อน แต่ขอครั้งนี้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อพรรคประชาชน เฮ
เอ้
ก็เฮเหมือนเดิมนะครับเฮเหมือนเดิมเลยนะฮะ
อ่า
ไม่ได้ดูนะย้ำก่อนว่าไม่ได้ดูนะ
ไม่ได้ดูแต่เดาถูกได้ไงนะฮะสุดยอดจริงๆ
ส่วนกลุ่มคนที่สอง8 ล้านคน ที่ยังไม่ตัดสินใจว่าใครควรเป็นรัฐบาลมีเวลาอยู่อีก2 สัปดาห์ให้พิธาช่วยบอกว่าควรเลือกพรรคประชาชนหมายเลข46ตรงนายกเท้งณัฐพงศ์ เข้าทำเนียบรัฐบาลและกลุ่มสุดท้ายที่ใช้สิทธิ์2 ล้านคน คนรุ่นใหม่อย่าหมดหวังกับประเทศของเราผิดหวังได้แต่อย่าผิดหวังโดยขาดวัยรุ่นเยาวชนของเราเชื่อว่าเสียงทั้งหมดนี้20 ล้านเสียงทำให้พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งได้
อืม
ส่วนวันนี้พิธาได้ไปช่วยส่วนวันนี้คุณเดี๋ยวนะทำเสียงทำไมนี่ข่าวใหม่
อะอะไร
ส่วนวันนี้ครับผมคุณพิธานะครับผมได้ไปช่วยนายวรสศิริรักษ์ครับผมผู้สมัครสสพรรค ประชาชน ที่เขต1จังหวัดชลบุรีนะครับผมเบอร์7นะครับผมหาเสียงที่ศาลเจ้าพ่อแสนหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะฮะ
นะครับ นี่ วันนี้ก็กลับมาก็คือไปช่วยเต็มที่เลยฮะ
ใช่
จนถึงวันเลือกตั้งนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เขาอยู่อเมริกา
ใช่ฮะ
อยู่ที่ฮาร์วาร์ด นะครับนี่พอบินกลับมาปั๊บโอ้โหหลายคนก็ เขาเรียกว่าถล่มทลายนะฮะ
เออ
คนมาดูนี่พึบทุกคนมารอโอ้โหรอตั้งแต่เย็นแต่นู่น อ่ะเนี่ยเขตช่องจางบางแสนนะครับเก็บภาพให้ดูก่อนที่จะขึ้นปราศัย6 โมงที่ผ่านมานะฮะก่อน6 โมงนะย้ำก่อน6 โมง เนี่ยเต็มหาดบางแสนเลย
อ่าฮะ โอ้โห
นะฮะ โอ้โหรอกันเยอะมาก
นะ
นี่ขนาดแค่นี้นะครับคือคุณพิธานี่ก็อิทธิพลสูงมากเลยนะฮะ กับแต่ละพรรค
ใช่ฮะ
นะและเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนที่จดจำมากนะครับว่าพิธา ทำอะไรไว้นะครับไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไงนะครับเขาก็
อ่าฮะ
นะเขาเรียกว่ามีอิทธิพลต่อการเมืองมากเลยนะคะคนหนึ่ง
ครับผม
นะแต่ว่าจะปั่นกระแสให้พรรคเนี่ย
อ่ะ
ชนะเลือกตั้งหรือเปล่าหรือว่า จะทำให้ได้มากที่สุดได้ขนาดไหนต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับอยู่ที่